โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Date A Live เช่นเคยนะฮะแม่จะไปพูดชื่อหลังก่อนกันละ ก็ อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัว meta ในตอนนี้เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็มีคุรุมิกับ Kotori เนาะ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปคุรุมิไปแล้วในวันเกิดของนางเนาะอันนี้ก็ ไหนๆมันก็เป็นอีกหนึ่งตัว meta แล้วก็รีบทำรีบลงเลยก็แล้วกันนะสำหรับตัวของ Kotori นะฮะแม่ บอกตามตรงเลยว่าภาพนี้นี่ยังบะฮึ่มแต่ความจริงแล้วกระดาน โอเค สิ่งที่ผมจะบอกได้ก็คือ อย่างแรกนะครับก็คือ สำหรับคนที่อยากเล่นคุรุมิสายปืนนะฮะ จะมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเติมเงินอยู่นะฮะและ ปานคุรุมิสายปืนเนี่ยจะอยู่ เมื่อเรา top up ถึง 769 ดอลลาร์นะครับ หรือ 770 ดอลลาร์ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ย ผมขอตีเงินดอลลาร์สัก ตอนนี้ไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่ละ 35 บาทได้ไหม อ่ะ สัก 33 บาทแล้วกันนะ 33 บาทคูณ 770 นะฮะ ตก ประมาณ 20,000 นะฮะ 25,000 ฮะ ก็ สำหรับใครที่อยากได้ปานคุริ Kotori สายปืนเนี่ย ก็ตามนี้นะครับ ซึ่งไม่มีให้สุ่มนะฮะ บอกไว้ก่อน นะฮะ ครับผม ใจเย็นนะ อย่าเพิ่งมา ผมขออัดคลิปก่อนครับ โอเค ช่างคนอื่นเข้าไปก่อนนะฮะ และ ปาน Kotori สายขวานเนี่ย ก็จะ มีให้สุ่มตรงนี้เนาะ ก็แนะนำว่าให้รีบสุ่มก่อนที่ตู้มันจะออกแค่นั้นแหละ โอเค ถามว่ามันสำคัญไหม สำหรับสายขวานเนี่ย จริงๆมันช่วยเพิ่ม damage ให้มหาศาลสำหรับการติดไฟนะครับ แต่ถ้าสำหรับสายปืนเนี่ย มันไม่จำเป็นไอปานเมื่อกี้นะ มันจำเป็นต้องใช้ปานประจำตัวของสายปืนไปเลยนะครับ โอเค สำหรับตัวของ Kotori เนี่ย การอัพก็คงไม่ว่าอะไรเนาะ ส่วนเซฟิล่าเนี่ย ก็ถ้า <coughs> อันนี้ผมแนะนำแค่สาย ขวานก็แล้วกัน เพราะคิดว่ายังไงผู้เล่นใหม่ก็ไม่มีทาง ไปเอาสายปืนได้ง่ายๆแน่นอนนะฮะ โอเค ปานสายขวานเนี่ยก็แน่นอนนะครับ ก็เป็นปานประจำตัวเวลาทำ damage ไฟเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นตาม Max HP นะครับ ก็คือยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่เนี่ย damage ที่เกิดขึ้นเป็นไฟเนี่ยก็แรงขึ้นมากเท่านั้น แล้วก็ปานเนี่ยก็ประกอบไปด้วยเพิ่ม damage ไฟนะครับ เพิ่ม crit rate แล้วก็เพิ่ม HP 25% เนาะ สำหรับปานสายคนจนเอาอีกแล้ว <coughs> ปานสายคนจนมาอีกแล้ว ถ้าจะให้แนะนำเนี่ย ก็ เป็นเซตของ leader นะครับ ทวิตจะขึ้นมันทำไมเนี่ย เพราะว่าตัวของโคโดริเนี่ย มีคีนะครับ เน้นคีไม่ได้เน้นเจาะเกาะเนาะ <coughs> หรือว่าจะเป็น ปานโรสก็ได้นะครับ จริงๆปาน เดสตินีเนี่ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ แจ้งเตือนมันติ้งเหลือเกินนะ จะมีเซตโฮลี่นะครับ ที่ มีเกี่ยวกับ HP ด้วย อันนี้ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้หามาใส่นะครับโฮลี่แต่ไม่มั่นใจว่ามันหาง่ายกว่าสองเซตข้างบนไหมนะ แต่เซตโฮลี่เนี่ย มันก็ ช่วย support คุรุมิสาย HP อยู่เยอะพอสมควรนะครับ โอเค คุรุมิหรือโคโทริวะ เมื่อกี้พูดผิดหรือเปล่าเนี่ย ชอบจำสองชื่อสลับกันมากเลย <coughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูปาน4ดาวก่อนก็แล้วกันนะ <coughs> แต่ผมจะไม่แนะนำมาถึง3ดาวนะครับ ถ้า3ดาวเนี่ยจะใส่อะไรก็ใส่ดีกว่า <laughs> เนาะ ใส่อะไรก็ใส่เถอะ ในส่วนของปาน4ดาวเนี่ย ตรงนี้มันดูเซตไม่ได้อะขออนุญาตไปข้างหน้าก็แล้วกัน สำหรับปาน4ดาวเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ก็อยากจะให้ <coughs> ใส่ปานเซตนี้ครับ หลังจากที่ skill โดนศัตรูแล้วเนี่ย มีโอกาส 25% ที่จะ restore 5 Energy นะฮะ น่าจะเป็นการฟื้น ulti เพราะว่าจริงๆแล้ว ulti แม้จะเล่นสายขวานเนี่ย แต่ก็ยังใช้ยิงปืนแรงได้อยู่นะครับ ถือว่าหน้าตาดีมาก ที่คนเล่นสายขวานเนี่ย แล้วถ้าไม่มีปานประจำตัวเป็นปืนเนี่ย ไม่ควรเล่นสายปืนเนี่ย เพราะว่า ถ้าสมมุติว่ามีปานประจำตัวเป็นสายปืนเลยเนี่ย มันจะ ulti ได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ มันจะโกงเก่งมาก แต่ถ้าเล่นสายขวานแล้วไป ถ้าใส่ปานขวานแล้วไปเล่นสายปืนนี่มันก็ ดูจะขาดทุนไปหน่อยเนาะ โอเค ปานสี่ดาวก็ใส่เซตนี้นะครับ หรือไม่ก็ <coughs> มีเซตอื่นไหมเนี่ย <coughs> อันนี้ไม่ดีอ่ะ อันนี้ก็ไม่ดี ดูแล้วปานสายปืนสี่ดาวก็ผมแนะนำก็เป็น ปานสายขวานนะครับ ก็แนะนำเป็นอันนี้ก็แล้วกัน เพราะอย่างน้อยมันก็ได้เล่นการตีด้วยนะครับ <coughs> โอเค หลักๆแล้วสำหรับปานเนี่ย มีอะไรก็ใส่ไปก่อนก็ได้ครับ อย่าไปคิดมาก ในส่วนของเจมเนี่ย เจมนี่สำคัญนะครับ ก็คือตัวของโคโทริเนี่ย เป็นสายเน้น HP นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเน้น หลักๆนะครับ ก็คือ HP นะครับ ก็ อันเนี้ยชิ้นแรกเนี่ย มันจะเป็น Impedance HP หรือ ATK ก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่อันนี้ผมดันไปทำ Independent ATK ไว้นะครับ ก็แล้วแม่งออฟมันดีเกิน ผมก็เลยเปลี่ยนไม่ได้ แต่เดี๋ยวว่าจะเดี๋ยวทำเปลี่ยนเป็น HP แทนนั่นแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ควรจะเป็น HP อะนะ <laughs> ก็ เดี๋ยวต้องลงเปลี่ยนละ <laughs> แล้วก็ที่เหลือก็เป็น HP โบนัสนะครับ จริงๆอยากให้เน้นที่ cri rate นะครับ แต่อันนี้ผมยังหาไม่ได้เนาะ แล้วก็รีบทำนิดนึง ลองทำไปยิงเล่นนะครับ อันนี้ก็ ไปทำ cri rate ที่หมวกแทนนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า cri rate มันเยอะแล้วเนี่ยทำเป็น cri damage แทนก็ได้นะครับ ไม่ได้แย่อะไร ออฟรองเนี่ยก็อยากให้เป็น HP นะครับ หรือไม่ก็ ค่าเจาะเกราะก็ได้ แต่จริงๆค่าเจาะเกราะไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่อาจจะได้ใช้ก็ได้ ผมอาจจะมั่วไปเองก็ได้นะ เพราะว่าไฟของนางเนี่ย เป็นสายกัดกินอยู่แล้วนะครับ ทะลุเกราะ ก็คือทำ damage ทะลุไปก่อน ถ้าเป็นของเก่านะ แต่ของใหม่เนี่ยไม่มั่นใจ <coughs> โอเค skill ก็คงอัพเต็ม ดาวก็คงอัพเต็ม ถ้าจะแนะนำหลักๆก็คือมีแค่ gem นะครับ ที่จะเน้นไปสาย HP แล้วก็เน้นไปทางคีเนาะ ส่วน <coughs> ปานก็ แล้วแต่คนก็แล้วกันนะครับอันนี้ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีปานประจำตัวนะฮะ โอเค พูดถึงของที่ใส่ไปแล้วเนี่ย ก็ลืมพูดถึง skill เลย จริงๆต้องพูดถึง skill เป็นอันดับแรกนะเนี่ย แต่พูดถึงของที่ใส่เฉยเลย โอเค
私の邪魔をしないでちょうだい。
สำหรับตัวของโคโทรินะครับ ก็จะมีการโจมตีธรรมดา <coughs> ประมาณนี้นะฮะ ก็จะเป็นการฟาดฟาดฟาดแล้วก็ทุบ แต่ที่สำคัญก็คือค่า พลังงานนะครับ ที่เรียกว่า rate นะครับ ข้างบนนะครับ ตอนนี้ที่มี 24/100 เนี่ย ค่านี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วยการตีนะครับ โชว์ หรือไม่ก็ใช้ skill ก็ได้นะครับ ใช้ skill เนี่ยก็เพิ่มเหมือนกัน เนาะ ซึ่งค่านี้เนี่ยมันสำคัญยังไงนะฮะ สำคัญตรงที่เวลาใช้ ulti เนี่ย <coughs> เวลาเราใช้ ulti นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นสายปืน แล้วสายปืนเนี่ย มันจะ ลดค่า rate ทุกๆ2ทุกวิทุก2นะครับ ไม่มั่นใจน่าจะวิละ2นะ แล้วเวลาจ่ายค่า skill เนี่ย มันจะ จ่ายค่า rate ไปด้วยนะครับ ซึ่ง ก็นี่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่สายขวานเนี่ยไม่ควรจับปืนเท่าไหร่นะครับ ควรจะแบบ เล่นขวานเกือบล้วนๆไปเลยนะครับ อาจจะ ulti เผาบ้างนะครับ เป็นธรรมดาเนาะ ถ้าสมมุติว่าเป็นสายปืนเนี่ย ค่า rate เนี่ยมันจะไม่ลดเลยนะครับ ก็คือเวลาที่อยู่ในสถานะสายปืนเนี่ย จะ rate เต็ม 100% นะครับ ก็คือไม่ลดแน่นอนนะฮะ แต่เวลาจ่าย skill มันก็ลดแหละจริงๆ โอเค มาเรามาดูที่ skill นะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็น หมุนขวานเนาะ แล้วก็มีฮิตสุดท้ายเป็นทุบนะครับ ทุกการโจมตีของน้องเนี่ยจะมีทำให้ศัตรูติดไฟนะครับ เวลาศัตรูติดไฟเนี่ยก็จะ <coughs> ทำ damage เพิ่มเติมด้วยนะครับ นี่ครับเวลาติดไฟเนาะ skill ที่2เนี่ย เอาจริงๆ ตอนแรกมันเป็น skill หากินของเซิร์ฟแรกมาก แต่ตอนนี้โดน nerf ไปแล้ว ตอนแรกอ่ะมันจะไม่มี cooldown เลย skill 2แต่ตอนนี้มันมีแล้วนะฮะ เป็นการทุบไปข้างหน้าแล้วก็ ทำให้เกิดเปลวไฟปุ้มปุ้มปั๊มปั๊มนะครับ มันเป็น skill หากินแต่ ปัจจุบันก็หากินไม่ได้แล้วนะ <laughs> ชีวิตน่าเศร้ามากเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะทุบแล้วก็ blink ออกแล้วก็ทุบต่อเลยนะครับ แต่ตอนนี้ หมดหากินละ มากันที่ skill ที่3นะครับ ก็เป็น skill ที่จะสร้างเปลวไฟล้อมรอบนะครับ แล้วก็ทำ damage รอบๆนะครับ แล้วก็เมื่อชาร์จเต็มเนี่ยก็จะทุบสร้างความเสียหายไปข้างหน้านะครับ ลงประมาณนี้ ซึ่ง รอ cooldown นานมากเลย เมื่อก่อนน้องไม่มีแทบไม่มี cooldown เลยนะ แต่ปัจจุบันนี้มี cooldown มากเลย <coughs> เอาจริงผมว่า skill นี้มันย้อนแย้งมากก็คือ มันทำ damage รอบๆ มันหมายความว่าจะต้องยืนอยู่ตรงกลาง หรือไม่ก็ยืนอยู่ใกล้ๆใช่ไหม แต่เวลามันชาร์จเสร็จปุ๊บมันทุบไปข้างหน้าอย่างเดียว ซึ่งมัน ย้อนแย้งมากๆนะ <laughs> โอเค มากันที่ ulti ก็คงรู้อยู่แล้วนะครับ จะทำ damage ไฟประมาณนึงนะครับ ใส่คู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างหน้านะครับ ปรืดเรียกว่า โคตรแรงเลยฮะ <laughs> แล้วจะเปลี่ยนให้โคโทริเนี่ยเป็นสายปืนเนาะ แล้วก็จะอยู่อย่างนี้ไปจนกว่าค่า rate จะหมดนะครับ หรือไม่ก็เรากด ulti รอบเพื่อกลายเป็นสายขวานนะครับ สายปืนก็จะมี skill ยิง burst แล้วก็ skill ยิงระเบิด แล้วก็ skill กระโดดยิง นะครับ อันนี้ก็จะไม่เจาะจงแล้วกัน เพราะว่า วันนี้เรามาแนะนำสายขวานนะฮะ <laughs> โอเค หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ หลักๆก็คือจะเน้นไปที่ skill แล้วก็ตีธรรมดา แล้วก็ skill นะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเคเอาเราลองไป ตีบอส Demon Hunter ให้ดูก็แล้วกันนะฮะเอายากสุดไปเลยอย่าไปกลัว อายุรีถอยไป Kotori จะเดิน ไป recommend เป็นธาตุแสงกันนะแต่เราธาตุไฟอย่าไปกลัวนะ รู้สึกว่าบอสรอบนี้จะโหดมาก <laughs> ถ้าจำไม่ผิด มันเป็นบอสชั้น100หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวก็ดูก่อน
私の邪魔をしないでちょうだい。
ไม่ใช่เหรอ บอสชั้นไหนวะเนี่ย อ๋อซาตาน
笑っちゃう。
<coughs> ตีพอเข้าเลยวะ ไอ้ยะคิชะเฮ้ย <coughs> ที่บอสตีไม่เข้าเนี่ยมันมีเกาะนะใจเย็นๆนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้ชนะธาตุด้วยมันก็เลยตี เบาไปหน่อย เอาปืนเบิร์ดไปเลยก็แล้วกันเนาะ <laughs> อืออืออือเล่นกึ่งปืนไป ปืนเนี่ยเวลาขึ้นปืนเนี่ย skill หนึ่งจะแรงมากเลย บอกไว้ก่อนนะฮะ อารมณ์ประมาณนี้สำหรับสายขวานสรุปแล้วก็ปิดท้ายด้วยปืนอยู่ดี <laughs> อะไรวะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ จะว่ายังไงดี เอามาเล่นแก้ขัดได้นะครับ เดี๋ยวลองไปตีอะไรดีวะ <coughs> ลองลง อันนี้ด่านสุดท้ายอ่ะ อันนี้ เดทนี่ว่า ลองเอาไปลง story เปลี่ยนไม่ได้ด้วย <coughs> Defeat Alien หลักๆก็คือการตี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 แล้วมี ulti แล้วก็ burst ulti ไปครับ แล้วก็ เอา ulti ตี ถ้า ulti ตียังไม่ตายก็กลับมาเล่นขวานครับ แค่นั้น
絶対に奴らを逃がさ
ดูแล้วก็เล่นปืนอยู่ดี อะไรวะ
まあ、こんなところでしょ。
ไม่มี
なんぼのもんよ。
เออ
できないじゃない。カバエル。
นี่ เอลินถึกไหมเนี่ย ก็ไม่ถึกเท่าไหร่ น่าจะ ulti burst ตายได้เลย ไม่ตายนะแถม skill หนึ่ง โอ้ยังไม่ตายอีกเป็นตัวแดโน่
ムギボール。
บะ <laughs> โอเคครับ ก็ขอสรุปโดยรวมสำหรับ Kotori เลยก็แล้วกันนะ มันถือว่าเป็นตัวที่แจกฟรีในอีเวนต์นะครับ ถ้าสมมุติถ้าทำครบ เนาะ ก็เป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอามาปั้นเอามาเล่นกันนะครับ เป็นหนึ่งในตัวธาตุไฟ ของเกมที่ดีที่สุดในตอนนี้นะ เพราะว่า ตอนนี้มีแค่2ตัวไง มีโอริกามิกับ Kotori ไงตอนนี้ <laughs> ก็เลยดีที่สุด <laughs> ก็ <coughs> อยากให้เอาไปลองเล่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเล่นสายขวานหรือสายปืนเนี่ย ก็ลอง เล่นปานเผาดูก่อนก็ได้ จริงๆแล้วปาน Kotori ก็ไม่ได้จำเป็นเลยขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าอยากให้ได้ damage มากที่สุดเนี่ย ก็ควรที่จะมีปานประจำตัวนะครับ ส่วนเจมส์เนี่ยก็เน้นสาย HP เนาะ ยิ่ง <coughs> HP เยอะเนี่ยก็ยิ่งมี damage ไฟที่แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำให้ตัวละครเนี่ยถึกด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะ ทำให้ทุกคนเนี่ย เล่นได้อยู่สบายใจ มีความสุข โอเคครับ ทิ้งท้ายเดี๋ยวผมจะลองกด สายปืนให้ดูก็แล้วกันว่าสายปืนเนี่ย มันดูยังไง อะไรยังไง ใช่ไหมครับ <coughs> เดี๋ยวลองเล่นสายปืนให้ดูว่าความแตกต่างมันเป็นยังไง ไม่เอา ถ้าจะให้พูดถึงความแตกต่างเนี่ยก็คือ สายขวาเนี่ยต้องนั่งตีฮะ ส่วนสายปืนเนี่ยยิงเลย แค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรหรอกนะ
私の邪魔をしないでちょうだい。
นี่ฮะเปิดมามีอันติเลย ขวานทุบซะหน่อย เดี๋ยวเลิกเปิดชัย โอ้ย <coughs> สังเกตค่าเรทเนี่ย สังเกตว่าสายปืนเนี่ยจะไม่ลดเลยนะครับ ยกเว้นเวลาจ่าย skill เท่านั้น นี่คือข้อดีของการใส่ปานสายปืนครับ แค่นั้นแหละ เริ่มมามี ulti แล้วก็ยิงได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไร ปืด โอ้ยแม่ง อย่าคิดว่าธาตุมืดแล้วจะยอมนะเว้ย นี่ไงนี่ไง โอ้ย อันนี้ผมเล่นห่วยนะฮะไม่หลบไม่หลบรับ damage อย่างเดียว โอเคอารมณ์ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับโคโทรีนะครับก็ยังไงก็ อย่าลืมปั้นเล่นกันนะฮะโอเค ยังไงวันนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับก็เดี๋ยวน่าจะมีรีวิวอีกหลายตัวละครแหละจริงๆ ก็ปั้นไว้หลายตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับเผื่อชีวิตจะต้องมานั่งรีวิวนะฮะ ไม่ต้องกลัว โทกะก็ปั้นนะ โทกะเนี่ย ปานประจำตัวก็ใส่ได้นะครับปานที่ต้องซื้อ ก็ <coughs> ดูอีกทีก็แล้วกัน
ダメよ。
โอเคครับ
血のつながりはないって言ったって、こんなこと。
เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
ダメよ。血のつながりはないって言ったって、こんなこと。